คนห่วงทั้งประเทศแต่ยังปิดข่าว ชาวเน็ตจุดดราม่า เอส กันตพงศ์ฟื้นแล้วแต่เงียบไม่อยากบอกใคร เป็นที่ทราบกันดีว่าในตอนนี้ค่ะพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากมีอาการวูบหมดสติ ท่ามกลางแฟนคลับที่เป็นห่วงเป็นใยกันทั้งประเทศ ซึ่งภรรยาของเอส คิตตี้คริสติน่าจะออกมาแจ้งอาการของเอสผ่านอินสตาแกรมให้ได้รับทราบกันเรื่อยๆ และเมื่อไม่นานมานี้มีเพจดังได้ออกมาโพสต์ภาพของเอสคล้ายกับใส่ชุดของโรงพยาบาล ล่าสุดนั่งยิ้มและก็พนมมือรายล้อมไปด้วยญาติๆแต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะภาพดังกล่าวก็ได้ถูกลบออกไปจากเพจดัง สร้างความสงสัยอย่างมากว่าเป็นรูปปัจจุบันหรือไม่ ถามว่าเอสหายดีแล้วใช่ไหม ล่าสุดอินสตาแกรมรายการคุยแซ่บโชว์ได้ออกมาอัปเดตข่าวของเอส กันตพงศ์พร้อมแท็กหาใน IG มีหลายๆคนให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าจริงๆฟื้นแข็งแรงแล้ว มันก็เป็นเรื่องน่ายินดีปะ แล้วทำไมต้องปิดบังอยู่ได้ เป็นไรไม่รับโทรศัพท์ เป็นไรเหมือนไม่อยากบอกสื่อ งงใจฟ้า ดีขึ้นแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ และก็มีคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย